สิ่งที่มีในวัยเด็กตอนนี้ไม่มีแล้ว
ความสุข
เล่นไปหลายครั้งแล้วด้วยหลายคนแล้วด้วยเล่น
ความสุขเนี่ยเหรอ
ถ้ามึงอยากจะ dark เนี่ยเดี๋ยวกูเล่นให้พ่อกูครับ
เอ้ย
พูดแล้ว
อะไรวะเนี่ย
ฉันน่ะนึกถึงรถไอติมนะไม่ค่อยเห็นแล้ว
รถไอติมอะไรนะที่เขาล้อๆกันว่ามันแบบมันไวยิ่งกว่าแสงอะไอติมวอลปะ
เออตื้อดื้อดื้อ
เออรถไอติมวอล
ทุกคนคิดอย่างนั้นไหม
มันไม่เชิงอย่างนั้นหรอกมั้งมันแค่แบบว่าเราได้ยินแล้วคือแบบกว่าจะวิ่งออกไปเขาผ่านหน้าบ้านไปแล้วอะ
ถ้าเฮียแกขับด้วยความเร็ว2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ว่าเฮียแกก็ทำแล้วนะ
มึงเข็นไหม2 กิโลเมตร
เออมันแบบเหมือน
เดินยังเร็วไป
รถไอติมวอลบ้านฉันเขาขับช้ามากนะแบบว่าเหมือนอยู่ตอนนี้ตอนเที่ยงอ่ะแล้วแบบกว่าจะออกจากบริเวณบ้านกูคือบ่ายสองแล้วอ่ะ
รถมึงเสีย
เออ
แต่บางทีอ่ะก็คือแบบถ้าเขาขี่ผ่านไปแล้วอ่ะแล้วเขาไม่ได้ยินจริงไงแบบเราเรียกอ่ะเขาไม่ได้ยินไอ้เต็ม
เออ
ไอ้เต็
เออ
ม
พูดถึงไอติมก็อยากกินหมี่เฉียวนะมีเอาหมี่เสียวนั่นแหละไอ้เหี้ยเอาไปหมี่เสียวอ่ะ
เออเอาเรียกไปเถอะเขาคนเข้าใจพอแล้ว
เออ เขาบอกมันละลายไวเขาบอกจริงเขาบอกหวานไม่รู้จริงไหมแต่ที่รู้คือมันล้างสมองอ่ะมันล้างสมองปะทะหูตึงอ่ะตอนเนี้ยนะ <laughs> กำลังคุยกันสอง
แล้วบอกได้หมดเลย
ล้างสมองปะทะหูตึงใครชนะครับ
ของผมอ่ะเห็นบ่อยมากเพราะว่าผมอยู่เพราะว่า
เพราะว่าผมขับ
เดี๋ยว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 
อันนี้ฮาเลยนะ
เขาเข้าซอยว่าซึ่งบ้านผมอะอยู่สุดซอยเกือบจะถึงบ้านผมแล้วแต่แบบเขากลับรถ
เขาเข้าไหม เขาอาจจะขี่มาแล้วบอกเฮ้ยชายไม่ใส่เสื้อตรงนั้นใครว่ากลับดีกว่าอะไร
เออเอ้ยเฮียเออยาลาไนก้าหรือเปล่าวะ
ผม
นั่งอยู่ตรงม้านั่งหน้าห้องน้ำสาธารณะ
พี่รู้ได้ไงผมไม่ใส่เสื้อแล้วแบบผมก็
เผาๆบ้างเถอะว่าไอ้จอร์จเนี่ยแล้วในคอมเมนต์คลิปไปแซวก็จะบอกว่าพี่ว่าพี่แซทำเอ้ยไม่ใช่พี่ขอโทษพี่ว่าพี่จอร์จทำไม
<laughs> อ่ะ
เออแหม
เออ
โอ้โหแล้วคลิปนั้นนี่กูโดนเยอะเหลือเกิน
<laughs>
แฟนคลับเยอะนะมึงเนี่ย
เอาเขาไปไกลๆแล้วก็ชักปืนแล้วน่ะเดี๋ยวก็จะเดินไปหามันกัน
เออเขาเรียกว่าอะไรมีคนจูงช้างแล้วก็แบบให้จ่ายค่าอาหารเนี่ย
อ๋อ เออ
ทุกวันนี้ยังมีอยู่
ให้ซื้อกล้วยใช่ไหม
คนจูงช้างเหรอ
ยังมีทุกวันนี้ยังมีอยู่จริง
พี่เคยเห็นอ่ะ
แต่กรุงเทพไม่มีแล้ว
มี
อ้าวก็พี่มาร์คเนี่ยคนจูงช้าง
ไม่ได้อยู่สุรินทร์เว้ย
เออ
ตัวเมืองใหญ่ไม่น่าจะเห็นหรอก
ได้ยินมาว่าแบบการทำอะไรเงี้ยมันเป็นการทารุณกรรมสัตว์
ใช่มันมีปัญหาเรื่องการจราจรด้วยแล้วก็มีปัญหาเรื่องขับถ่ายด้วย
อืม งูใหญ่
ลูกหนึ่งนี่โหแม่งเท่าลูกมะพร้าว
เออ
คุณเคยเห็นแบกิวไหมล่ะที่แม่งบีบกินน้ำแต่ก่อนบ้านปู่เยอะโอ้ยแต่ขี้ช้างเหม็นจริงคุณ
อืม
โอ้ยก้อนขนาดนั้นไม่เหม็นจะให้ว่าง
เหรอ
หมาของอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็แบบต้องไปเดินใกล้ๆเนี่ยได้กลิ่นไอ้นี่แม่งแบบทะลุเข้าบ้านเปิดแอร์ดูดมาเป่าใส่ห้องโอ้โห
ผมนึกถึงอีกอันหนึงในช่วงวัยๆนั้นนะมันเป็นเหมือนกับหญ้าเจ้าชู้ใช่ไหมแห้งๆอ่ะ
ยังไง ไอ้ที่แบบ
ไอ้ย่าสิงโต
หญ้าเนี่ย
มันเป็นเหมือนน้ำๆเล็กๆแล้วพอแตะเสื้อมันก็จะติดเลยใช่ไหม
ใช่ เออ
อ๋อไอ้นั่นมันมีอีกอันหนึ่งที่คล้ายๆกันมันจะยาวๆผมไม่รู้เรียกว่าอะไรยาวๆโอ้โห
ต้นไทรไหม
เหมือนต้นแม่งดึงไอ้จอแล้วไม่ใช่จอดึงต้น
คือ ต้นอะไรวะที่มันติด
ต้นรถเป็นไรไอ้เนี่ยติดติดอันนั้นไม่ได้ไปไหนสักทีไง
ต้นรถไปไหน เป็นยานพาหนะชนิดหนึ่งน่าจะมีผู้รู้มาตอบในคอมเมนต์แหละ
บอกแล้วต้นรถเป็นไร
นั่นแหละเออสมมติว่าต้นรถเป็นไรแล้วเป็นไงรถต้นรถเป็นไงเป็นไง
อ่า
อ้าว
ปาปาปาดาปอ
<laughs> เอาแล้วเจอในสถานการณ์นี้กับกูก็ไปไม่เป็นเหมือนกันเลยเห็นเปล่า
ฮะ
ไม่กูถามมึง
เอาตามผมมา
อ่ะ
ก็มึงจะอธิบายไม่ใช่เหรอว่าไอ้
แล้วมัน จะมาหยอกย้อนผมด้วยนะคุณผู้ชมนะครับดูนะครับ
ต้น
<laughs>
มันทำตัวมันเองนะครับ
ก็ พี่อะกำลังข้ามเรื่องชื่อไปสมมุติว่ามันชื่อต้นรถเป็นอะไรเข้า topic แล้วว่าไอ้ต้นรถเป็นอะไรเนี่ยมันยังไงแล้วมึงแน่ใส่เซต
อ๋อ <laughs>
เออ
ผมก็เห็นมันเหมือนตอบแทนเนี่ยอะไรเงี้ยเออขอโทษทีเข้าใจผิด
ไม่ เนี่ยมึงไม่มีเซนส์เลยนะเนี่ย
ต้นมันจะยาวๆคล้ายลักษณะคล้ายๆเม็ดข้าวแต่แบนและผอมกว่าเหมือนไอ้ต้นอะไรนะที่มันแบบโยนลงมาในน้ำแล้วแบบระเบิดอ่ะเออคล้ายๆเม็ดพริกอะเออแต่อันนั้นเอาไว้ทีหลัง
อ๋อไอ้เม็ดปอแปะนะ
เออไม่พูดไป
เออแต่อันนั้นเล็กแต่ไอ้ที่ผมหมายถึงอ่ะมันเล็กกว่า
โอ้โห
มันคือดอกหญ้าโง่ๆตามข้างทางใช่ไหมเป็นพวก
มาก
อ๋อ
วัชพืช
อ๋อไม่ใช่มันแหลมๆอ่ะ
อ้าวแหลมด้วย
มันไม่ใช่เป็นผงผงฝอยๆมัน
กูเอาตรงๆปะกูว่ามึงเจอเอเลี่ยนจอร์จตรงๆปะ
จอดอยู่ไหนจอดอยู่นี่
อืม ใช่ใช่ผมรู้นะ
อ๋อ จะมาบอกว่า
อืม
จอร์จอยู่ไหนนึกว่าจะตามไปตบแล้ว
<laughs>
หรือว่าจอร์จมึงโดนตัวบุ้ง
เออ
แต่จอร์จบอกว่าจอร์จไม่เคยเห็นต้นมัน
เออพูดถึงเม็ดปอแปะมันจะเป็นในกลุ่มของผมมันจะเรียกว่าเมล็ดเรือรบเท่ปะเมล็ดเรือรบ
ได้
เฮ้ยโหไม่ชื่อเท่มันโหด
เออ
เออ
จังวะแต่ภาพที่มันเป็นจริงก็คือแบบมึงเอาเรือลงน้ำปุ๊บเรือมึงระเบิดเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวเจออย่างงี้
อ่ามาแล้ว
มันแค่แบบแผะ
เฮ้ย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 อ้า ว้า
โอ้
ว้า
เสียงโคตรตื่นเต้นเลยแบบสิ่งที่เกิดขึ้นแบบจุ๊บ
เนี่ย
เคยเอาไปเล่นหนีป่ะอมน้ำแล้วก็เอาใส่ปากอ่ะ
มันไม่อันตรายนี่ถ้าจะไม่ผิดยังไงก็ไม่อันตราย
แบบแตกๆในปากมันแตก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 
ไม่เคยทำอ่ะมันดูแบบพ่อแม่ไม่เห็นแล้วจะไม่ได้นอนในบ้านอะไรเงี้ยน่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
<laughs>
คุณนอนระเบียงเพราะอย่างเงี้ยเหรอเราเล่น
<laughs> ปู่ผมเขาสามารถแบบว่าเขาเป็นแบบพวกช่างฝีมืออะเขาชอบเอาแบบพวกของกินหรือไม้มาทำเป็นแบบว่าเป็นงานฝีมืออะไรเงี้ยแหละแบบว่าเขาสามารถ
อ๋อ
ทำแบบว่าลูกส้มโอให้กลายเป็นกบได้อะไร
อ๋อ อ๋อ
ดู
โอ้สวยจัง
เฮ้ยอันนั้นไม่ใช่ช่างฝีมือด้วยเขาเรียกอะเคมิส
แล้วไม่ใช่ไม่ได้เป็นกบแบบโอเสกปุ๊บกระโดดออกมาได้มาโท
แต่ธาตุเฉย
<laughs>
แปลได้
เอาเก็บไว้
ประมาณนี้แหละ
อ๋อ
เออมันไม่ได้แบบอย่าไปคิดว่าเป็นกบเป็นกบเลยนะยากอะ
โอ้แล้วเปิดประตูแห่งแก่นแท้แล้ว
ปู่เห็นแก่นแท้แล้ว
รถกระดาษ
อ๋อ
รถกระดาษเหรอโอ้ไม่กูไม่ทันเลยกูไม่มีเพื่อนกูเลยไม่ได้เล่น
เออ
กูพับไม่เป็น
อ่ะ
มันก็ไม่ใช่สิ่งที่หายไปนะมันก็ยังอยู่กับเรา
เออพูดถึง
ถ้าเราจะพับมัน
เออ
รถกระดาษก็มีเครื่องบินกระดาษมันจะมีเพื่อนกูคนหนึ่งอ่ะแบบว่าเป็นเพื่อนไม่ใช่เพื่อนตอนเด็กนะแต่เป็นเพื่อนมหาลัยนี่แหละแล้วแบบถ้ามันเคยดู
แล้ว
Top Gun ไหมมันจะเป็นคนที่แบบคอยดูแลรถของพระเอกอะไรเงี้ยนะไม่เป็นแบบคนแบบว่ารู้ว่าเออบินไม่ขึ้นอ่ะสมมติมันชี้อ่ะอันนี้บินไม่ขึ้นอ่ะหัวผมซึ่งอย่างงี้บินไม่ขึ้นแน่เหมือนเป็นคนเปลี่ยนอะไรอ่ะอะไรมึงว่างมากอ่ะ
โอ้กูเห็นภาพเลยแบบให้กูกำลังจะปาแล้วด้วยไอ้นี่มันเดินมาจับไหล่เดี๋ยวตรงนี้มึงยังไม่ได้ปรับแต่งแม่งหยิบประแจมา
เออ เออ
ปึ๊บ
มีเพลง
แล้วขว้างปุ๊บแม่งแบบบินนานอ่ะบินแบบ
เออโอ้
โห 15 นาทีอ่ะ
15 นาทีเลยเหรอวะ
เออ
ไอ้ตกปลานี้เอาปลาลงไปแล้วปลามันก็จะพังงาบพังงาบแล้วเอาเบ็ดไปแหย่ปากมันก็ดึงขึ้นมา
โคตรมันอ่ะไม่รู้อ่ะแบบใคร
เออ
ถ้าใครบอก Call of Duty มันกว่าเกมนี้นะกูตบปากเลย
เออ เคยเห็นว่าตกปลา Warzone อ่ะ
เออ
กระเป๋าสน
เออนี่ไอ้นี่นี่ของกูเลยนี่หว่าเมื่อกี้เนี่ย
เขาไปเอาของมึงมานั่นเหรอ
เออมึงทำทำไมวะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงแบบหมายถึงว่า
คือแจ้งความจับเจ้าของเพจเลย
อินเดีย
แบบมันลักษณะเป็นอย่างเงี้ยแหละ
บ้านบ้านบ้านมันมีเออบ้านมันมีรุ่นนี้เลย <laughs> เอาละเอาละคอมเมนต์แม่งเตรียมด่ากูอีกแล้ว
อืม
เออ
เออ ผมพูดอะไรพี่จอกูมึงระวังตัวไว้ในอย่างนี้เลย
เออ
เครื่องฟามิคอมมันเป็นช่วงเวลาที่ตอนนั้นน่ะทั้งครอบครัวเล่นเกมด้วยกันแล้วมันมีความสุขมากอารมณ์แบบเครื่องมันเข้าไทยอ่ะแล้วคนกำลังเห่อใครมีโอ้โหมันแปลกใหม่มันวู้ว้าว
โอ
เกมคลาส้สิกเกมยิงเป็ดเกมคอนท่าอะไรยุคนั้นนั้นมาริโอ
โอ้โหเกมยิงเป็ดเลยนะ
มันมีเครื่องมันยิงเป็นปืนด้วยนะผมมีอยู่
นี่เลย ใช่ใช่มันมีจอยเป็นปืนด้วยแล้วเล่นกับครอบครัว
เออ
ใช่
สมัยก่อนแล้วมันสนุกมาก
ว้าย
เออ
อุ้ยไม
นี่โป้ง่
เออ
อันนี้เลยเนี่ยแหละแซด
หมา
มีเพลงด้วยเหรอ
เออนี่โอ้โหคลาสสิก
มี เพลงมันคนลุก
โอ้โห
ชอบเพลงมันมากเลยนะเพลงประกอบของเกม
เชี่ยเชี่ย
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเกมเหมือนกันที่เพิ่งมาเคลียร์ตอนโตเพราะตอนเด็กเล่นไม่ผ่านนี่เลย
อ่า
สมัยฟามิคอม
โอ้ยเชี่ย
แล้วทำไมเราต้องไประเบิดลูกโป่งล่ะ
ต่อ
เอื้อ
เนี่ย
เอื้อ
สลาย
เยี่ยมันหลบได้อ้าวควาย
นี่หลบได้เฮ้ยอ้าวยังไปโดนเนี่ย
สคัชชาลีเกมมันลื่นขนาดนั้นเลยวะ
เซอร์คัสชาลี
ไอตอนอย่างที่บอกตอนกูเล่นมันแบบ15 frame rate อะ
เกมไดโนเสาร์เน็ตหลุด
ดูตั้งชื่อ
อ๋อ
โคมไดโน
แล้วมีให้เล่นด้วยไงประเด็น
อ้าวอ้าวแล้วเล่นแล้ว
เฮ้ย
อ่า
ทีนี้อ้าว
กูทำได้มากสุด9
<laughs> ไม่ได้เล่นนะเน็ตมาแล้ว
ไอ้กูอย่างชอบเลยอ่ะกดลูกศรลงเพื่อเป็ดอ่ะ
เปิดแล้วสั่นแล้วก็ปิด
นี่แหละ Google
โอ้ย นี่คนเคยเห็นตอนกลางคืน
เฮ้ยกลางคืนแล้วกลางคืนแล้ว
โอ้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 
กันเปล่าว่าเด็กเด็กอย่างพวกคุณไม่เคยเห็นตอนคืนหรอก
วิ่งข้ามวันข้ามคืน
มึงเคยเน็ตหลุดกันเปล่า
โอ้ยมัน แสบตายชิบหาย
ไหนไหนมึงลอง cast เกมแบบยุคก่อนดิ
เออ
นี่อะ
นี่ไงหมดแต่โยก
นี่คืออะไรเนี่ยแบทแมนกับโจ๊กเนี่ยคืออะไรกูหิวเหรอ
เออโจ๊กเออ
เวนเดย์
มันคือเกม
เว้นเด
เว้นเอง
เวนเดย์คืออะไรวะ
ไอ้เป็นไงวะ
เกมปลาหมึก
เฮ้ยมาว่ะอุ้ยเวนเดย์ดูเวนเดย์ดิตึ๊ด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 
อ๋อ เฮ้ยอะไรวะนะ
ไลฟ์
ตึ๊ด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 
เฮ้ยเอ้ย
เอ็กโซซิส
ตึ๊ดตึ๊ด
แบทวะ
แบทแมน
อะไรแบทแมน
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยดูดิ
แล้วมันคือแบ็ค
โจ๊กเดี๋ยวกูอยากลองโจ๊กก่อนกูอยากรู้โจ๊กเกอร์จะวิ่งหนีอะไรเออ
โจก่อน
จบ ท่าวิ่ง
แป๊บแป๊บแป๊บ อะไรเงี้ยเนี่ย
โอ้โห
วาย
โอ้
เหี้
วี
โหวีคอป
ยโอ้ย
วีคอป
โอ้โหย
อันนี้มัน
ลีโลลีโล
มาตอน PC แล้วนี่ใช่ไหม
โอ้ my god
ว้า ยิงคนคนนี้นะครับไม่ได้ยิงคนที่โดดอยู่ดีก็โดดมาฝังกระสุนกูนะครับ
เออ
ยิง โดนเข้าจอยิงหมด
มึงเชื่อว่ากูยิงหมดอะ
เออ
ตอนกูเล่น
ยิงหมดนะบอสอยู่ไหนอ่ะ
ยิงยิงใครหัวยิงหมด
เออมาปอ
ยิงยิงยิง
คือมึงเดี๋ยวนะมึงแบบเขายิงกระตุมตามเลยใช่ไหมขึ้นมาทำไม
โอ้ยเกือบ
มึงจะโดนตำรวจยิงหรือจะโดนกูยิงเนี่ย
กูโดนโจรยิงดีกว่าเพราะไงตำรวจก็ยิงกูอยู่ดี
แอบเสียดายนะที่ chapter มันน้อยมาก
ว้าไอ้เหี้ยเก็บกูได้ปืนกลจากถังขยะนะฮะคุณผู้ชม
ปืนกลว่ะ
กูได้ปืนดีปะอ๋อนี่แหละนี่แหละแถวนี้แหละโอ้เป็นแบบ
นี่มัน
ดีใจมากที่ได้เจอมาครั้งแรกอ่ะ
โยนถังอ่ะ
เออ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 มึงฆ่ากูไม่ได้หรอกบอสเฉยๆแล้วชื่อโง่มากไม่มีอะไรเลย
นี่บอส บอส
ไม่เขาบอกเฉยๆบอสเลือดเหลือเท่าไหร่
เฮ้ย
ว้าย
แบกรถ
เวิร์ด โบลิซิติงฮีทานอสอ่ะ
นี่ยิงรถกระเด็น
ยิงรถปลิวนี่
เออโหยมันแรงถีบพอปืนต่อต้านอากาศยานเลยเมื่อกี้นะ โอเคโอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะคลิปนี้อะไรครับจอร์จ
Somebody help me.
พี่แมทดีกว่าพี่แมท
คุยกันอะไรไปแล้วบ้างวะ
พี่ต้องพูดดีๆนะพี่มีศัตรูกับจอร์จอยู่นะ
แล้ว คลิปนี้เราได้รู้ว่าจอร์จเป็นคนดีครับ ผมขอโทษผมจะไม่ว่าพี่จอร์จของพวกพี่อีกแล้วครับผม สาธุขอให้มึงเจอเพื่อนคุยกันนะเป็นอย่างเงี้ย
ในกรณีที่เราไม่เจอกันนะครับอย่างน้อยวิดีโอไอ้คุยในกรณีที่เราไม่เจอกันนะครับอย่างน้อยในวิดีโอนี้เราก็ได้เจอกันพูดคุยกันแล้วก็จากลากันนะครับ
อ๋อขาชา